สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องแชร์ไลฟ์สไตล์มอนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda HR-V e:HEV นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยน background หน้าจอกันครับนะสิ่งที่ต้องมีคือหนึ่งเลยฮะนี่เลยแฟลชไดรฟ์หนึ่งอันแล้วก็ใส่รูปนะฮะที่เราต้องการนะครับขนาดความกว้างความใหญ่อะไรเงี้ยก็คือ800คูณ480 พิกเซลนะฮะเราก็ทำรูปให้พอดีนะครับ ใส่ในโฟลเดอร์ไม่ต้องใส่โฟลเดอร์ก็คือใส่ในแฟลชไดรฟ์นี้แต่ว่าอยู่นอกโฟลเดอร์นะฮะ นะครับเสร็จแล้วเราก็ มาเปิดรถนะฮะแบบไม่ต้องสตาร์ทก็ได้นะครับแล้วก็มาเสียบ USB นะครับฝั่งนี้ ฝั่งคนนั่งนะครับนี่เสียบเข้าไปตรงนี้ ปับเข้าไป เสร็จแล้วเราก็มาที่ setting นะครับ แล้วก็เริ่มมากด display อย่างนี้ ปึ๊บกด wallpaper ครับ แล้วก็ use image นะครับเนาะ เมื่อกี้ผมหาไม่เจอเพราะว่ามันอยู่ใน root folder กดตรงนี้ นี่ครับชื่อผมอะ ABC นะครับ มาแล้ว preview เสร็จ เรียบร้อยครับนี่ เสร็จ ก็คือเสร็จแล้ว นี่ครับ สวยงามนะครับก็ไป ทำตามกันได้ครับง่ายฮะสมัยนี้ครับเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย